สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรามาเล่าเขามาฟัง สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องอุทัยเทวีค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องอุทัยเทวี ณ เมืองบาดาล ธิดาพญานาคตนหนึ่ง ต้องการอยากจะออกมาพบเจอกับโลกภายนอก จึงแอบหนีมาเที่ยวยังเมืองมนุษย์ และได้เกิดพบรักกับรุกขเทวดารูปงามที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้ริมสระน้ำ ด้วยความรักที่มีให้แก่กัน ธิดาพญานาคจึงได้ตั้งครรภ์และคลอดลูกออกมาเป็นไข่หนึ่งฟอง นางได้ใช้สไบห่อไข่และพ่นพิษคุ้มครองไข่เอาไว้ ก่อนจะกลับลงไปสู่เมืองบาดาลดังเดิม และหวังว่าลูกของตนจะปลอดภัยจากอันตรายทุกประการ แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อเวลาผ่านไปไข่ก็ฟักตัวเป็นเด็กน้อยออกมา แต่ระหว่างที่เด็กน้อยกำลังจะลืมตาดูโลก บังเอิญมีนางคางคกผ่านมาเห็น และแอบกินไข่จนตายด้วยพิษของนางพญานาค เด็กน้อยที่เพิ่งเกิดลืมตามาเห็นนางคางคกก็คิดเอาเองว่านางคางคกเป็นแม่ของตน จึงได้อาศัยอยู่กับซากคางคกเน่าๆนั้นต่อไป จนกระทั่งมีตายายคู่หนึ่งบังเอิญผ่านมาเห็นเด็กน้อย ก็เข้ามาช่วยเหลือเลี้ยงดูด้วยความสงสาร และตั้งชื่อว่านางอุทัยเทวี เวลาผ่านไปนางอุทัยเทวีเติบโตเป็นสาวสวย และได้แต่งงานกับเจ้าชายสุทธราช ก่อนการแต่งงานตากับยายได้ยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าชายสร้างสะพานทองเชื่อมระหว่างวังและบ้านเพื่อจะได้ไปมาหาสู่กัน เจ้าชายตกลงตามข้อเสนอของตากับยาย นางอุทัยเทวีจึงได้เป็นสะใภ้แห่งเมืองหลวง แม้ว่านางอุทัยเทวีจะได้เข้าไปเป็นสะใภ้แห่งเมืองหลวงแล้ว มารดาของเจ้าชายก็ยังไม่ชอบใจนางเท่าไหร่นัก จึงพยายามหาทางให้ลูกของตนตกไปเป็นของสาวอื่น ความพยายามของมารดาของเจ้าชายสำเร็จ เมื่อเจ้าชายต้องไปแต่งงานกับใหม่กับเจ้าหญิงฉันทนา โดยมีอุทัยเทวีตามไปด้วยตามสัญญา เจ้าหญิงฉันทนาไม่ชอบใจนางอุทัยเทวี และคิดจะกำจัดนางเสียให้พ้น แต่เคราะห์ดีที่พ่อของนางอุทัยเทวีมาช่วยไว้ทัน นางอุทัยเทวีจึงรอดชีวิตและรอแก้แค้นนางฉันทนาอยู่นอกวัง ด้วยความกลัวนางอุทัยเทวีเป็นผีมาหลอก ผมของนางฉันทนาจึงเริ่มหงอกทีละเส้นทีละเส้น จนทำให้ผมที่เคยดำกลับขาวไปเสียทั้งหัว จนต้องเอาผ้าคลุมศีรษะไว้ตลอดเวลา ในขณะที่นางอุทัยเทวีแปลงกายเป็นแม่ค้าขายขนม ที่ยังคงมีผมดกดำ เพื่อรอการแก้แค้น ฝ่ายนางฉันทนาเห็นว่ายายแก่คนนั้นน่าจะมีเคล็ดลับการบำรุงผม จึงได้เรียกให้ยายแก่เข้าไปในวังเพื่อรักษาผมของตนเอง นางอุทัยเทวีที่ปลอมตัวเป็นยายแก่ยื่นข้อเสนอว่า จะรักษาให้ก็ต่อเมื่อนางฉันทนายอมทำตามทุกอย่างที่ตนต้องการ โดยห้ามถามอะไรทั้งสิ้น ด้วยความที่อยากจะกลับมาสวยอีกครั้ง นางฉันทนาจึงตอบตกลงรับคำ เมื่อนางอุทัยเทวีเข้ามาถึงตัวนางฉันทนา ก็จับนางโกนหัวออกจนหมด กรีดศีรษะแล้วเอาปลาร้าใส่หม้อครอบหัวนางฉันทนาไว้ โดยห้ามเอาหม้อออกก่อนวันที่ 7 แต่เพียงเวลาไม่นาน นางฉันทนาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและสิ้นใจตายในที่สุด เจ้าชายสุทธิราชรู้ความจริงก็รีบเสด็จกลับมาเมืองของตน และพบว่านางอุทัยเทวียังมีชีวิตอยู่ เจ้าชายและนางอุทัยเทวีจึงได้ครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องอุทัยเทวี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ